สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปพิเศษนะคะที่สมัยจะมาบอกกล่าวกันว่าใครหรือว่าลัคนาราศีใดบ้างนะคะที่จะมีชีวิตดีขึ้นมีโชคมีลาภนะคะแล้วก็มีข่าวดีทางด้านการเงินนั่นเองนะอิทธิพลของดาวมฤตยูที่ทำการโคจรยกย้ายในวันที่ 8 มีนาคมก็ยังส่งอิทธิพลอย่างต่อเนื่องยาวๆไปเลยประมาณ 7 ปีนะคะอิทธิพลจากดาวมฤตยูครั้งนี้จะส่งผลให้ลัคนาราศีใดบ้างที่จะมีชีวิตดีขึ้นเฮงปังรวยนะคะเรามาเช็คกันได้ในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าทำไมคุณถึงถือเป็นหนึ่งในสี่ลัคนาราศีที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้นมีโชคมีลาภมีคนช่วยเหลือมีชื่อเสียงและมีความสำเร็จนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวมฤตยูนับตั้งแต่วันที่ 8 มีนาคมปี 2566 นะคะได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีพฤษภนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตานั่นเองค่ะซึ่งก่อนหน้านี้ดาวมฤตยูนะคะได้โคจรอยู่ในเรือนกัมมะค่ะเป็นระยะเวลา 7 ปีกันเลยทีเดียวนะคะคือ 7 ปีก่อนหน้านี้ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนกัมมะของชาวลัคนาราศีกรกฎก็จะมีความผันผวนมีความแปรปรวนเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะบางคนลาออกจากงานหรือบางคนถูกให้ออกจากงานบางคนเปลี่ยนงานบ่อยนะคะหรือบางคนก็มีเกณฑ์อยากจะลงทุนอยากจะเป็นนายตัวเองแต่พอเริ่มทำไปก็เจอกับช่วงเศรษฐกิจที่มันไม่ดีหรือเจอกับช่วงที่มีโรคระบาดโรคโควิดต่างๆเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะก็ประสบปัญหาค่ะส่งผลทำให้เกิดความแปรปรวนแล้วก็เกิดความยากลำบากในเรื่องของการงานสำหรับชาวลัคนา ราศีกรกฎนั่นเองนะคะ จังหวะนี้ดาวมฤตยูได้ออกจากเรือนกัมมะแล้วประการแรกเลยคุณจะโล่งโปร่งมากขึ้นในเรื่องของการงานค่ะหยิบจับทำสิ่งใดมันก็มีเกณฑ์ที่จะสำเร็จและราบรื่นและดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะมาอยู่ในเรือนโชคลาภใหญ่แบบนี้นะคะมีเกณฑ์ที่คุณจะได้โชคได้ลาภเข้ามาค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎไม่เพียงแค่คุณโชคดีเรื่องการงานนะคุณยังมีความโชคดีเกี่ยวกับเรื่องของลาภลอยเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์การเก็งกำไรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับช่วงที่ผ่านมาใครที่ไม่ค่อยมีโชคมีลาภรู้สึกว่าเอ๊ะตัวเองเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคไม่ค่อยจะถูกไม่ค่อยจะได้ไม่ค่อยจะโดนสักเท่าไหร่เฉียดเฉียดทั้งนั้นจังหวะ7ปีหลังจากนี้ก็มีโอกาสมากขึ้นนะคะดาวเกื้อกูลมากขึ้นแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าทุกงวดคุณจะต้องถูกทุกงวดทุกงวดเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะแต่ว่ามันจะมีข่าวดีเข้ามามันมีเกณฑ์ที่จะได้ลาภลอยมันมีเกณฑ์ที่จะได้เงินฟลุกๆนั่นเองค่ะและเรื่องของความโชคดีเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นมันก็จะไม่ใช่แค่เรื่องของโชคลาภเพียงอย่างเดียวค่ะมันยังเหมารวมไปถึงการที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนและ support ช่วงที่ผ่านมา7ปีอาจจะมีคนมองไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณมองข้ามคุณไปเลยหรือเมินคุณไปเลยนะคะใน7ปีหลังจากนี้เขาจะเห็นคุณค่าคุณมากขึ้นมีอะไรเขาก็จะนึกถึงคุณมีการสรรเสริญมีการยกยินยอคุณมากขึ้นรวมไปถึงทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นมีชื่อเสียงที่ดีมากยิ่งขึ้นเกิดความสำเร็จมากขึ้นค่ะใครที่ทำธุรกิจการค้าการขายมีเกณฑ์จะขยับขยายนะคะรวมไปถึงมีโอกาสที่จะได้รับออเดอร์นะซึ่งอาจจะเป็นออเดอร์จากลูกค้ารายใหญ่ๆหรือว่าอาจจะเป็นออเดอร์ที่เข้ามารัวๆโดยที่คุณทำไม่ทันแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะในช่วง7ปีหลังจากนี้จะมีสิ่งฟลุกๆเกินความคาดหมายเกิดขึ้นแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะคุณจะมีกัลยาณมิตรใหม่ๆมี connection ที่มากขึ้นนะคะรวมไปถึงการเจอผู้คนที่เขาคอยเกื้อกูลสนับสนุนเจอคนที่ชื่นชอบในสิ่งเดียวกันเจอคนที่อยู่ในสังคมแวดวงเดียวกันคอย support กันคอยช่วยเหลือกันก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะซึ่งคนที่คุณเจอนั้นเป็นคนคุณภาพทั้งนั้นอ่ะไม่ใช่คนที่เจอกันแล้วผ่านไปผ่านมา ไม่ใช่ แล้วดาวมฤตยูที่โคจรมาอยู่ในเรือนลาภะครั้งนี้ก็จะส่งผลทำให้การติดต่อการเจรจาการประสานงานการประชาสัมพันธ์นั้นมันเกิดเงินเกิดทองเกิดลาภผลด้วยเช่นกันค่ะบางคนมีโอกาสได้โบนัสได้เงินพิเศษนะบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้เงินก้อนโตจากการลงทุนทำธุรกิจหรือจากการเก็งกำไรอะไรบางอย่างด้วยนั่นเองค่ะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะดาวมฤตยูโยกหลังดวงชะตาแล้วก็เล็งไปยังเรือนปุตตะแบบนี้มีเกณฑ์ที่จะเจอกับความรักใหม่ๆเจอกับคนที่ อายุน้อยกว่าคุณนะคะหรือมีเกณฑ์ที่จะเจอกับความรักแปลกๆก็ได้นะซึ่งอาจจะเป็นลักษณะของการรักเพศเดียวกันหรืออาจจะมีเกณฑ์ที่เจอกับชาวต่างชาติไปเลยก็ได้นะคะชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่มีแผนการนะคะวางแผนมานานแล้วอยากจะเริ่มอยากจะลุยในเรื่องนี้ยังหาจังหวะยังหาโอกาสจะเริ่มไม่ได้สักทีหลังจากดาวมฤตยูย้ายนี่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะนะคะเริ่มทำได้เลยนะคุณก็พยายามรวบรวมกำลังใจรวบรวมพลังรวบรวมความรู้ที่ตัวเองมีประสบการณ์ที่ตัวเองมีลงมือทำได้เลยอย่ารีรออย่ารอช้านะคะดาวมฤตยูไม่ได้ชื่นชอบความเชื่องช้านะดาวมฤตยูค่อนข้างที่จะชอบคนที่ active กระตือรือร้นคิดเร็วทำเร็วแบบนี้นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าคิดเร็วทำเร็วจนเราไม่ไตร่ตรองเราไม่ละเอียดรอบคอบก็ไม่ใช่แบบนั้นนะคะอีกประการหนึ่งค่ะชาวกรกฎมีเกณฑ์ที่จะได้สมาชิกใหม่เข้าบ้านนะคะได้บุตรได้ลูกท่านใดวางแผนอยากจะมีบุตรมีลูกในระยะนี้ก็ปรึกษาคุณหมอได้เลยหรือบางคนบอกว่าเคยปรึกษาคุณหมอมาแล้วเสียเงินก็เยอะแล้วไม่เห็นจะได้สักทีเนี่ยแหละค่ะดาวมฤตยูโคจรมาอยู่ในเรือนลาภะอาจจะได้ลูกมาเป็นลาภก็ได้นะคะอาจจะได้ลาภเป็นลูกก็ได้โดยที่คุณไม่ต้องพึ่งหมอเลยอยู่ดีๆได้อยู่ดีๆติดแบบนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นได้นะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะลาภลอยโชคฟลุกความสุขกายสบายใจโชคลาภคนช่วยเหลือชื่อเสียงความสำเร็จจะรวมมาอยู่ที่ตัวคุณนั่นเองค่ะก็ต้องบอกชาวกรกฎแบบนี้ว่าให้คุณลุยสู้และเดินหน้าอย่างเต็มที่ได้เลยนะคะคุณถึงถือเป็นหนึ่งในสี่ลัคนาราศีค่ะที่7ปีหลังจากดาวมฤตยูโยกย้ายราศีชีวิตคุณจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะคร่าวๆเท่านี้นะคะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ